โอเค ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่ผมใน YouTube ในช่องของ The EDN นะครับผมหรือปลายต้นนั่นแหละ ซึ่งวันนี้เราจะมา รีวิว deck profile ของ Neodeta ถึงตรงนี้จะเป็นรูปหน้ากล่องของเมสยาก็ไม่เกี่ยวนะ เป็น deck Neodeta ของช่องเรา คลิปแรกที่เป็น deck profile นะครับ ก็เดี๋ยว จะให้ดูว่าไอช่องนี้มันเล่นยังไงนะ ใส่ของมันเดี๋ยวก็จะให้ดูว่าเล่นยังไง โอเคมา เดี๋ยวเรามาดู ของกันนะ ว่าใส่อะไรบ้างแล้วก็ เล่นสไตล์ไปไหนเล่นยังไง ก็จะให้ดูคร่าวๆ อ่ะ อย่างแรกนะ เดี๋ยวขอแยกของนะ โอเค เดี๋ยวจะให้ดูพวกรายละเอียดของนี่ก่อน อันนี้จะเป็นตัวเริ่มปกติ นะครับผมนะ เมื่อถูกไล่ทับแล้วก็จั่ว เหมือนกล้องมันจะไม่โฟกัส ตัวเริ่มปกตินะ แล้วก็ จะมีทางด้านของ เสริมน่าจะเป็นควิกชิล อันนี้อยู่แล้วชิล20,000ฟอร์ทู ฟอร์ทูมี3ใบแล้วก็ ฟอร์สวันมี4ใบ ซึ่งเดี๋ยวจะใส่เพิ่มแน่ๆ เพราะว่า อาจจะมีการ เล่นฟอร์สเยอะขึ้น ก็เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนทีหลัง ส่วนอันนี้ ถามว่าใส่ทำไม ก็ไม่รู้เหมือนกัน อันเนี้ยใส่ไปเฉยๆเพราะว่ามันก็ไม่ได้ทำอะไรก็ เดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนคราวหน้าใส่ไปเฉย เพราะว่านิวต้ามันจะเป็นอาชาใช่ไหมแต่ว่าเปิดใส่มาก็เดี๋ยวไปเปลี่ยนทีหลัง เพราะว่าเป็นสายแพนไปละ แล้วก็มีส่วนของนี่เลยแพนโทเค็น ซึ่งจะมีแพนอยู่7ใบ อนาคตจะเปลี่ยนเป็น แพนแบบ power 10,000ละ เพราะว่า เด็กนี้มันพอเวลามันยืนแพนมันก็ไม่มีตัว intercept อะ มันก็เลยทำให้เกมลุกเราเร็ว เราไว เราแรง แต่ว่าเกมรับเราไม่เก่ง ก็เดี๋ยวนี้เปลี่ยน เดี๋ยวไปเปลี่ยน นะครับผมนะ โอเค เราจะมาดู เด็กในนี้กันนะผมนะ ขอเป็น ส่วนของเกรด3ก่อนนะ เกรด3ใส่อะไรบ้าง เกรด3จะใส่เป็น ตัวนี้นะครับผมนะ ใส่4เลย ฟอยไปด้วย ได้มา170 บาท ปกติก็ขายถูกกว่านี้นะ คือ Maiden of Stand Peony กล้องโฟกัสไหมเนี่ย มาเห็นคร่าวๆนะ เกรด3นะ Gift Force ก่อนนะ เทค ทำไมกล้องแสงมันย้อนใช่ไหม เดี๋ยวพยายามอ่านให้ฟังนะ เทคนะครับผมนะ เมื่อลงช่อง van หรือ rear เมื่อลงสนามผมนะ call plant token 1ใบ และถ้ายืนบนช่อง vanguard call ได้อีก1ใบ โอเค ต่อไปเทคที่2นะ เมื่อมันตี counter blast 1 retire rear guard 4ใบ call plant token ของคุณ4ใบลง rear guard และถ้า vanguard ของคู่แข่งเกรด3โทเค็นของเรานะที่เป็น plant นะครับผมนะจะบวก10,000และตัวมันเองด้วย ถ้ากับว่ามันจะตี23,000ขึ้นแล้ว นั่นผมนะ ดูนะ ใส่สีด้วยนะ แล้วก็ใส่แบบนี้เป็นเกรด3เหมือนกัน ไม่ได้กิฟฟอร์ส ถามว่าใส่ทำไม ใส่มาเพื่อ ซูเปอร์ไลท์แบบ โกโก้ปั๊ม soul คือจะให้ soul มันเยอะก็อยากให้มัน soul มันเยอะเพราะว่าเทคมันคือ once per turn retire rear guard 3ใบ จากนั้น ride การ์ดเกรด3จากมือของคุณ1ใบ ในสภาพ stand และถ้าใน soul มีเกรดไป คุณจั่วการ์ด3ใบ อันนี้จะเป็นของดีมาก ซึ่งจะไว้เล่นกับตัวชาร์จ ซึ่งถามว่ามีโอกาสได้เล่นไหม ไม่ ยังไม่ได้นี่ เพราะว่า เดี๋ยวค่อยไปลองกันนะเพราะว่า ในการใช้ soul เนี่ยก็มีบางใบ ต่อมาเป็นเกรด2เกรด2จะใส่เป็น Maiden of Borgif ดูนะ บอดกิฟบอดกิฟ เกรด2 intercept ได้ชิวว่าพันปกติเนาะ เทคง่ายๆครับ เมื่อมันตีมี unit 5ใบ ตัวมันเองจะบวก10,000นะ ก็แค่มี unit 5ใบมันก็ตี10,000แล้วก็กลายเป็น19,000เอ้ย20,000ขึ้น 20,000เป๊ะแหละ แล้วก็ boost อีกก็จะตีแรงมาก ซึ่งใบนี้ผมจะใส่3ใบ เพราะว่ามีแค่นี้ อยากใส่4ใส่ทำไม ใส่ไป เอาไว้ฟาดนะครับ ฟาด van โดยเฉพาะ เพราะใบมันจะมา trigger แล้วยืนหนา ใส่3ใบเนาะวันนี้ ต่อมาเป็น Maiden of Final ใส่ Maiden of ทั้งนั้น ใส่ไป2ใบ เพราะว่า Counter Blast เนี่ย เราจะเล่นกับ Vanguard เสมอ ก็เลยต้องเผื่อ Counter Blast ไปด้วย เพราะว่าใบนี้อาจจะไม่ได้ค่อยได้ใช้ skill ง่ายๆหมดนะ Counter Blast 1 retire ตัวมันเอง ดู top 3ใบ call ได้ไม่เกิน2ใบ ที่เหลือจัดเรียงไว้ใต้กองการ์ด แค่นี้เองนะ ใช่แค่นี้เอง ก็แค่เป็นตัวเติมสนาม ที่เสีย1ได้2ใส่มา2ใบ ต่อไป เป็นตัววลิลาใส่มา3ใบ ชิล10,000ปกติ เนาะ แล้วก็นี่เลยตัวเก่งของเรา สาวน้อยภูผา ดอกหอมละลื่น อาเมลมา เกรด2เกรดปกติเนาะเกรด10ได้ เทคง่ายๆครับ เทคแวเรียเมื่อลงสนาม counter blast 1 soul blast 1จั่วการ์ด1ใบ แล้ว call plant token ส่วนเทคอันที่2ผมจะไม่ได้ใช้เพราะว่าไม่ได้เล่นกับอาชา เทคที่2บอกว่า ถ้ามี rear guard ที่ชื่อเหมือนกับ vanguard เกรด3ของคุณ unit ทั้งหมดของคุณได้รับความสามารถ boost ซึ่งไม่ได้ใส่ ไม่ใส่อาชาก็เลยไม่ได้เป็น ใส่มา4ใบนะ ก็คือเอามาใส่จัวแหละ เผื่อมือไม่ขึ้นไงก็เลยใส่จัว ต่อมาเป็นเกรดหนึ่ง เกรดหนึ่งผมจะใส่ไป ลืมบอก เกรด3ใส่8เกรด2ใส่12แล้วส่วนเกรด1ใส่13นะครับนะ ก็จะมีตัวเก่งของเราปกติ ก็คือ Maiden of Sweet Berry เกรด1ที่เก่งมาก เทคง่ายๆคุณนะ เทค barrier เมื่อลงสนาม call plant 1ใบ และถ้า vanguard กับเกรด3 soul charge 1เทคที่2คือใน turn คุณถ้ามีติดชื่อ ถ้า vanguard ของคุณเป็นเกรด3 unit นี้บวก5,000ก็คือเก่งนะเพราะงั้นก็ call plant ได้ soul charge ได้ แล้วก็บวก5,000ด้วยไว้ boost ใส่4เลยเก่ง แล้วก็ตัวเปิด5 3อันนี้ไม่ต้องพูดเยอะ ใส่4เลยแล้วก็อันนี้มีแค่2ใบก็ใส่2นี่เลยนะ มีชื่อว่า Maiden of Ruel อ่านชื่อผิดขอไปนะ เทคง่ายๆครับ มา turn soul blast 1 call plant token 1ใบแล้วตัวมันได้บวก5,000ซึ่งถ้าเห็นดีๆมันจะมีตรงนี้ด้วยบอกนะว่า อันนี้เรา call จะต้องเป็น plant พลัง5,000เกรด0อยู่นะ แสดงว่า plant บางใบนะที่เรา call นะ มันอาจจะ call พวก plant แบบพลังหมื่นไม่ได้ ก็คือต้องคิดเช็คดีๆก่อนนะ ไม่ได้ว่าจะ call แบบ plant แบบฟิลพลังหมื่นไม่ได้ก็คือ mega plant เนี่ย call ไม่ได้ดี ต้องอ่านเช็คดี อันนี้Maiden of Dream Flower เป็นสาย Maiden of นั่นเลย เทคง่ายๆผมนะก็คือเมื่อลงสนาม ถ้า vanguard ของเราเป็นเกรด3ขึ้นไป หรือสูงกว่า counter blast 1 token unit ของคุณทั้งหมดบวก10,000ก็คือเป็นตัวช่วยโทเค็นนั่นแหละ ส่วน trigger จะใส่ เป็นคิรีเมล3ใบ คิปกติ4ใบคิ7 PG 1ใบดอ PG 1ใบใช่ดอ PG 1ใบเพราะอะไรเพราะว่ามีแค่ใบเดียวแล้วก็ดอธรรมดาอีก ดอธรรมดาอีก4ใบ แล้วก็ฮิลอีก4คิ7ดอ5ป่ะนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาลอง test กันดูนะว่ามันจะเป็นยังไง กันเดี๋ยวขอสับการ์ดแป๊บนึง สับไปละ เอาคนเนี่ยไม่รู้ว่าผมหนักมือซ้าย โอเคมาเดี๋ยวเราจะมาลองจั่วการ์ด5ใบก่อนนะ1 2 3 4 5ทำไมถึงต้องขึ้นทุกครั้ง รีสี่ใบเลย1 2 3 4 4ใบ สับกองการ์ด มือเราอาจจะไม่ได้ป๊อปแต่ขอเดี๋ยวขอเก็บหนึ่งขึ้นมือ มาดูสิ ได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ ถึงแม้จะมีคิวขึ้นก็เถอะ แต่หน้าแวนการ์ด ก็จะเป็นฤดูใบไม้ร่วงโอโช หรือใครอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนก็ได้ เดี๋ยวผมจะเป็นคนเริ่มก่อนนะปกติ จะเป็นคนเริ่มก่อนเริ่มหลังก็ได้หมด เพราะว่าเด็กนี้มันจะมักจะเริ่มหลังเสมอ นะ turn draw ในกรณีเราจะแห่ได้เลยนะแห่แพนได้เลย เดี๋ยวผมขอ ride เป็นแพมินี้แล้วกัน ride แพมินี้ text ตัวเริ่มจั่ว เทคตัวมันเองเป็นตัวเปิด5 3 1 2 3 4 5ว้าว trigger ล้วน โอเค นี้ถ้าเราเป็นคนเริ่มก่อนเลยอย่างนี้เราปล่อยไปนะเขาตีเรามา แล้วก็ปล่อยได้เลยนะแต่เขาตีมาของแรกเราปล่อยคู่อย่างเงี้ย เราได้จั่วหนึ่ง โอเคมา turn เราจั่ว ลอง ride เป็นนี่ phase แรกเราใช้เป็นอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็น Maiden of Sweetberry หรือตัวเปิด5 3หรือทีนี้เวลา ride เกรด2แนะนำให้ ride เป็นอเมลมา เพราะว่าเทคมันดี บนสนาม counter blast 1 soul blast 1 Draw การ์ด1ใบ ขอ plant token 1ใบ เรามี plant ละ ทีนี้คอเป็นตัวเปิดหน้า3ตรงนี้ เปิดหน้า3 1 2 3 4 5ไม่เจอ ไม่ใช่เรื่องแปลก แล้วก็เขาตัด แบบนี้ ทีนี้เราจะ call เป็นอเมลมาเพิ่มก็ได้นะ เดี๋ยวผม call อเมลมาขอ call อเมลมาเพิ่มตรงนี้ skill เมลมา counter blast 1 soul blast 1 superior draw คือ draw การ์ด1ใบอู้สวย ขอไปโทเค็น1ใบ ขอไว้ตรง นี้แล้วกัน เอ้ย call ตรงนี้ดีกว่า จากนั้น call เป็น Maiden of Forgive 2โหดแรงมาก โอเค เราเริ่ม Battle Phase เราต้องเอาตัวที่พลังน้อยสุดตีก่อน ก็คือเอาตัวนี้ตีก่อน คือ 15,000 15,000ตี vanguard เขากันใช่ไหมโอเค 15,000ตี van จะไม่มี soul เลย เขากันไปก็ได้เช็ค ไม่มีอะไร อันนี้หดต่อ ใช่เทคตัวนี้หดนะก็จะบวก 5,000 เพราะว่ามี plant 2ใบ กลาย13แล้วก็ตัวนี้ถ้ามี unit 5ใบขึ้นไป บวก 10,000 กลายเป็น 20,000 28,000 32,000เลยโหดแรงมาก เป็นเด็กเล็กที่โหดขึ้นมา 30,000พอตีเสร็จเราก็ตีไป เขาตีมาเราก็กันไปสักหน่อยลองกันไปใบสองใบ กันไปสักสองใบแล้วก็โดนตีไปสักบัตรแดมหนึ่ง ก็ turn ก่อนนะ Stand and draw จึ๊บ ทีนี้เวลาเกรด3ก็จะ ride เป็นตัวนี้ ซึ่งทุกครั้งที่เวลาเรา ride ใบนี้เราจะได้โทเค็นทุกครั้ง ถ้าสนามเราไม่มี unit อยู่เราก็ call token ได้อยู่ดีนะ ดังนั้นเวลาเราเล่นการ์ดใบนี้โทเค็นมันต้องมีทุกครั้ง ก็ ride เป็นใบนี้เลยนะ ride ไป ride ไปเล่นไป เอา force ทุกครั้งที่เล่นไอเกรด3ใบนี้ผมจะเล่นเป็น force วันนะ เพราะว่าอยากให้บทมันแรงๆ คือไม่อยากบุกเร็วขนาดนั้น ก็จะ force ให้ใบนี้เลยเพราะว่ามันจะแรงมาก แล้วก็เทคมันเมื่อสนาม call plant ได้แต่ สนามเต็มก็ไม่ call แล้วกัน แล้วก็โหดเลย ผมจะเอาไว้นี่ก่อน 15ตี vanguard กันเข้ากันไป ทีนี้เอา van ตีท้ายสุดเพราะว่ามันจะสามารถลุกได้ เฮ้ยเอา plant ติดลุกได้ เหมือนเดิม 32,000เต็มบวก force ไปก็กลายเป็น 42,000ทีนี้แล้วก็เอา van หัว skill Vanguard ทำงานเมื่อมันตี counter blast 1ยิง4ใบ 1 2 3 4 call plant ได้4ใบ นี่ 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 ก็จะกลายเป็น vanguard ก็จะบวก10,000 plant ที่ call ลงมาก็บวกหมื่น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  ก็จะกลายเป็น18 28 28ทีเดียวทีเดียวก็จริงแต่ตีแรงมาก ก็ตีไปเช็ค มิวมา เช็ค7 1ไม่มี trigger ไม่เป็นไร แล้วก็เอาข้างนี้ขวบ ข้างก็อันนี้ก็คือ30,000อันนี้ก็40,000แรงมาก ถ้าไม่มีจีก็ต้องการแบบเป็นมือ ซึ่ง ถ้าเกิดว่า clan นี้มันไปเจอพวกตระกูล Excel สู้ยากมาก แต่ถ้า clan นี้มันไปเจอกับตระกูลแบบ ออสกับ Oracle เนี่ยอันนี้ไหวอยู่แล้วนะ โอเคก็จบ turn แล้วไป ถ้าเรามีตัวเก็บ plant เราก็ให้ใช้ตัวเก็บ plant นั่นนะ อย่าง เขาตีมาการพวกเราแล้วกันการสักหมื่น อันนี้หมื่นหนึ่งแล้วกัน เขาตีเข้าเอาพอได้ นี้เข้า turn stand and draw เดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกันว่าการที่หมุนมือเนี่ยมันทำยังไง อย่างแรกผมจะ เดี๋ยวผมขอคืนนี้ก่อนนะ ขอคืนนี้ก่อนแล้วก็ ขอเสียมือไปสักใบหนึ่ง พออย่างผมมีใบนี้ กับใบนี้มันจะ combo ยังไง combo ก็คือการนำใบนี้มา ride เห็นไหมว่า plant ผมเนี่ยมันเต็มแล้ว ทีนี้ผมก็จะกดเทคมันก็คือ retire rear guard 3ใบ แล้วก็นำการ์ดเกรด3มา ride ก่อนนะแล้วใบนี้ แล้วก็ได้ force มา ถ้าถามว่าทำทำไม ก็คือผมจะปั๊ม soul แล้วก็ หลีกทาง plant เพราะว่า plant เนี่ยมันบางทีมันก็เกะกะ เนี่ยผมขอ ride เกรด3ก็ได้เนี่ย plant มาแล้ว เนี่ย plant เต็มสนามหมดนะ ซึ่งเทคมันเนี่ยมันบอกว่า call plant token แต่มันไม่ได้บอกว่าต้อง call plant token ที่พลัง 5,000 หรือพลังหมื่นหรือนั้น call mega token ได้ ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าใน soul ผมจะมีประมาณ4ใบขึ้น เดี๋ยวผมก็เอา คานี้ตี 15,000คานี้ตี 20,000 vanguard เต็มขวด เนี่ยถ้าไม่มี counter blast ก็คือใช้เทคไม่ได้ ก็จะกลายเป็นแบบตัวดีเบาๆเลย ต้องมี counter blast เสมอเวลาตีประมาณนั้นนะ อย่างก็ตี plant ลงไปอ่ะปล่อยไปก่อน การสักใบหนึ่งหมาย turn ดอ ขอสลิปเบอรี่ สกิลทำงานขอแพ้อีกแล้ว โซชาร์จหนึ่ง เห็นไหมเทคง่ายมาก เทคง่ายง่ายแล้วก็ตีเร็วปกติ ยัง เอา เดี๋ยวปล่อยก่อนคีออแวนอะไรเงี้ย อีกใบหนึ่งอาคีออแวนเอาไมเทิร์นดอ คอเป็น ใบนี้แล้วกันแล้วก็เปิด5ตาม นี่เจอละ ถ้าเรามีไลท์แล้วก็ไลท์ผมนะ ทิ้งมือหนึ่งใบ มาทีนี้ก็เอา นี่ตี 20,000ตี อย่างนี้ นี่ก็กลายเป็น 20,000 23,000ใช่ปะหนึ่งนะ18 18 28 28,000เอาแวนโหวต เทคมันเริ่มคัตบาร์หนึ่งกิน4ใบ แล้วก็คอแพนมา โป้ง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 แล้วแพนก็ตีไปข้างละ40,000นั่นแหละสบายมาก ก็จะ ประมาณนี้ครับผมสำหรับเนวเนต้าของ ช่องเรานะถึงมันจะดูแบบ เปล่าเปลี่ยวไม่ได้เก่งขนาดนั้นก็ เข้าใจหน่อยแบบว่าของมันยังไม่ครบนะ เดี๋ยวถ้าของครบเดี๋ยวผมมาแต่งเพิ่ม นะ คลิปนี้ก็คงขอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่ากล้องมันเป็นยังไงก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่าจัดกล้องไม่ดี ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะเพราะว่าเดี๋ยวจะตัดคลิปต่อ แล้วก็ใครที่ อยากจะ เล่นด้วยหรืออยากจะสนับสนุนอะไรก็สามารถสนับสนุนได้ว่า ถ้าเรามี True Wallet ให้โอนนะครับ โอเคคลิปแล้วก็คลิปนี้คงไว้แค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สำหรับสายเมเดน ออฟนะ